ครับสวัสดีครับท่านโชคดีศรีพัฒน์วันนี้มาวัดควนชลิกมาทำอะไรที่เนี่ยครับ
อ๋อมาประชุมร่วมแห่ผ้าขึ้นธาตุครับ
แห่พาขึ้นฐานแต่เดี๋ยวแรงตายกันว่าเดี๋ยวเราคนหัวใจเดี๋ยวนี้นะครับประชุมขับเคลื่อนวางแผนการดำเนินงานเป็นเจ้าภาพ
ครับผม ว่า ได้ได้ได้ ใช่ครับ
แห่ผ้าพระบฏ
แห่ผ้าขึ้นธาตุ
ครับครับท่านนายกเรวัตดานตันติสุภกุลนะครับวันนี้มาทำอะไรที่วัดควนชลิกครับ
อ๋อวันนี้ได้การประสานจาก ดรไพศาลนะครับเขามีงานใหญ่ในวันวันปีหกเจ็ดนะครับคือเป็นเจ้าภาพในการ
ครับ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นสมโภชผ้า นะครับ
แห่ผ้าพระบฏ
ได้ผ้าบทปีปีปีหน้า
ครับ อ่า
อ่าผมไปสร้างส่งแก้วนะครับ
ไพศาลซ่องแก้ว
ครับส่งแก้วบ้านเดิมก็อยู่ควนชลิก
โอ้ โอ้ยันลังการหลวงมอโดยแท้
ครับบ้านควนชลิกที่นี่เป้าไม้ของผมตรงนี้นะครับที่ผมดึงผ้าประบดมาสมโภชที่วัดควนชลิกเนี่ย
ครับ ครับผม อืม ครับ
เพื่อ
ครับ
พัฒนาวัด
ครับผม
พัฒนาพื้นที่
ครับ
พัฒนาคน
ครับ
พัฒนาจิตใจคนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับผม
โอ้สุดยอดนี่ครับอาจารย์ชุมแก้วรุ่ยแก้วอาจารย์มาทำอะไรที่วัดควนจริกวันนี้แหละครับ
วันนี้เป็นวันประชุมเตรียมงานเพราะเพราะอมปาเจดีย์และอมปาประสาท
อ๋อ ทราบว่าอำเภอว่าใช่เป็นตัวแทนเป็นเจ้าภาพแพร่ภาพประบดใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
อ๋อครับถึงที่นี่ได้ข้อสรุปในการประชุมอะไรบันผือบ้างไหมครับ
ตกลงจัดที่นี่ครับเยี่ยม
จัดที่วัดควนจริกแห่งนี้
ครับควรจะเลยครับ
ไม่จัดที่ศูนย์วัฒนธรรมนะ
ไม่ไม่ต้องจัดที่รุ่น
ที่นี่มาว่า
ครับทีนี้มอส้มมันมีที่
ครับ
ร่มรื่นมีที่ห้องโบราณ
อืม ครับครับ
สถานเราสามารถศึกษาได้ขึ้นเที่ยวบนเขาได้แต่โน่นไม่มีเขา
ครับ ครับ ครับผม อ๋อสวัสดีครับ
ทีนี้แหละดีที่สุด
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดควนชลิกนะครับอยู่ที่ตำบลควนชลิกอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางวัดควนชลิกนะครับ ได้รับเกียรติใช้สถานที่ในการขับเคลื่อน ประชุมหาแนวทางวางแผนการดำเนินการ ปีนี้ทางอำเภอหัวไทรได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการแห่ผ้าพระบฏ ไปยังพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งก็มี บุคคลสำคัญหลายท่านที่มาขับเคลื่อน ระดมความคิดเห็นในการประชุมวางแผนต้อนรับแขกต่างบ้านต่างเมืองนะครับอย่างเช่นเจ้าของพื้นที่นะครับ ก็อาจารย์ชุมแก้วรุยแก้วแล้วก็นายกนะครับนายกอบตควนชลิกนะครับ ท่านสุชีพ นะครับจันแก้วแล้วก็มี ท่านดรไพศาลแล้วก็มีนายกเรวัตด่านตันติสุภกุลนายกสะเทือนถาวรนุรักษ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่เดินทางมาจากกรุงเทพก็คือท่านโชคดีสิริพัฒน์นะครับ ประธานชมรมชาวอำเภอหัวไทร ก็ได้มาร่วมประชุมขับเคลื่อนวางแผนการดำเนินการในครั้งนี้ด้วย และก็มีชาวบ้าน ได้มารับทราบมาสะท้อนแสดงความคิดเห็นในการขับเคลื่อนกิจกรรมของการเป็นเจ้าภาพในนามของอำเภอหัวไทร นะครับ ในครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ ผมวิเชียร บ้านทุ่งนะครับ พร้อมที่จะนำเสนอเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่ติดตาม ยูทูบ วิเชียร บ้านทุ่งได้รับทราบไปพร้อมๆกันว่าเป็นความโชคดี เป็นบุญกุศลที่ทางอำเภอหัวไทรได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการแห่ผ้าพระบฏ ไปยังวัด พระธาตุเมืองนครศรีธรรมราชตามความเชื่อตามความศรัทธานะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งการแห่ผ้าพระบฏการเป็นเจ้าภาพก็จะสัญจร ไปทุกอำเภอนะครับ แต่ละปีก็จะสัญจรไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะไปชมกิจกรรมการพูดคุยแสดงความคิดเห็นด้านใน หอประชุมก็เป็นศาลาการประเรียนนะครับ ตามผมมาดูนะครับคุณผู้ชมครับ ตามมาดูครับ
เศร้า ความศักดิ์สิทธิ์หรือ สถานที่ต่างๆตรงนี้นะครับเราอาจจะมาบูรณาการ นะครับอันนี้ก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่โอกาสนี้โอกาสดีมากๆนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ไปสร้างนะครับที่ให้โอกาสคนหัวใจ
ให้พาคำถาม ครับเรียนเชิญอาจารย์
ครับผม ชุมแก้วลุยแก้วประธานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชคนจะเรียกเลือกตั้งไอ้มุ่น ตั้งแต่วันที่ได้รับข่าวจาก
ผมขออนุญาตมายืนตรงนี้นะครับเพราะว่าบทบาทภารกิจผมคงจะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะช่วยกันพดุง ปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านดรไพศาลสุขแก้วดังๆครับ ว่าพวกเรานั้นยังไม่ต้อง
อยู่แยะไปหมดเลยวันนี้ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย เราแค่กระทบอะไรกันตอนนี้นี่พอคุยไปแล้วเนี่ยไล่ไล่
เป็นผ้าประบดเป็นผ้าที่ว่าตอนเมียนจากตำบลควนจริต
ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียวครับ
ยุไอ้เนี่ยตอนนี้เราทำงานจิตอาสา
เราต้องการเนี่ยเนี่ยตรงที่พอสิ่งต่างๆเราไปซับก็เลยว่า
ครับสวัสดีครับท่านโชคดีศรีพัฒน์วันนี้มาวัดควนจลิกมาทำอะไรที่เนี่ยครับ
อ๋อมาประชุมร่วมแห่ผ้าขึ้นธาตุครับ
แห่พาขึ้นฐานแต่เดี๋ยวแรงตายกันว่าเดี๋ยวเราคนหัวใจเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับผม อ่า ได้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 
มาประชุมขับเคลื่อนวางแผนการดำเนินงานเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ
แห่พาพระบฏ
แห่ผ้าขึ้นธาตุ
ครับซึ่งที่นี่ปันผือมังวันนี้ในที่ประชุมใดก็จะรู้อะไรปันผือมัง
วัน อ่า ตอนนี้คณะกรรมการทุกคน
ครับ
เห็นด้วย
เห็นที่นี่กว้างอะไรไปถึงรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้วคุณอยู่วดีท่านนิยมมีใจและทุกคนด้วย
อ๋อฝาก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 ความถึง กับห้องฝากความถึงทุกคนเจ้าอะไร
ครับ
ชมรมเจ้าอะไร
ครับ
ผมจะเดินทางกลับอีกสองวันครับ
อ๋ออีกสองวันนะครับนะ
ครับ
อ๋อวันนี้ตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะครับโดยเฉพาะ
โอ้สุดยอดมากๆได้บุญได้กุศลที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเดี๋ยวท่านจรัญไหมครับคนนี้
คนนี้คนนี้คุณอ่า
มา เดี๋ยวเดี๋ยวเจอปลือแล้วมายืนแก่ๆครับเดี๋ยวใต้คนหัวใจได้เห็นที่กรุงเทพในไล่ชิดิต ครับเดี๋ยวก็อยากคนนี้ครับสวัสดีครับรายงานตัวนิดนึงครับ
คุณริง
ผมสิ้นทองดี
อ๋อสิ้นทองดีคนคนดังครับคนดัง
อ่านั่นแล้วเนี่ย
คนเจ้าตั้มเลยครับคนดังแล้วมาทำอะไรที่นี่ครับ
อ่า บ้านเดิม
อ๋อบ้านเดิม
อ่ามาพัฒนาเนี่ยวัดควร
พัฒนาวัด
ครับ
ทราบว่าทางวัดทางอำเภอวัดไรเป็นเจ้าภาพแม่พระประบด
ครับ
โอ้สุดยอดมากๆ
มามารวมเพราะว่ามันนานการกุศลแล้วก็ เป็นอ่าสิ่งสิ่งแรกที่เจ้าคนอยู่เพิ่งได้พบ
อ๋อเพิ่งได้พบได้เห็นเดี๋ยวพบมาเน้นมานานแล้วพบมานานแล้วอันนี้เป็นมา
ใช่นะ
ถึงที่นี่มีอะไรกว้างไปคนวัวไทยที่อยู่กรุงเทพบ้างไหมในกลุ่มไล่กองชมรมเจ้าวัวไทย
ก็ต้องให้ความร่วมมือแล้วก็ก็ตรงความแสดงยินดีไปด้วยคนในนาวัวใจเป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับ ครับ
ให้พระขึ้นฐานนะนะทุกคนก็ต้องร่วมมือแล้วชุมชนที่นี้ก็เข้มแข็งพอสมควรคิดว่า
ครับ อืม ครับผม
ถ้ามีปัญหาอะไรก็วางแผนกันในร่วมกันใช่ไหม
ครับ ครับ
มันก็สามารถดำเนิน
ตอนนี้ประชุมแก่ครั้งที่หนึ่งก่อนนะ
ทีนึงครับ
ครับ
คือพอได้เงามันก่อนนะครับนะพอได้ตุ๊กตา
ครับ อืม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับนะสวัสดีไปยังกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซกองชมรมชาวอำเภอวัดไซที่อยู่กรุงเทพมหานครกลุ่มไลน์คนรักใต้ร่มไทร
ครับสวัสดีครับ
ครับหวัดดีครับ
ตอนนี้ป้อมโยกับฐานโชคดีสีผัดคนใหญ่เตาตั้มกองวัวไทร
อ่า
โยกรุงเทพบินมาวัวไทรมาวัดควนจลิกเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนมารวมประชุมวางแผนในการเป็นเจ้าภาพจัดงานแห่ผ้าพระบฏนะครับเราได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้างานนี้ครับเพราะฉะนั้นใครที่ชมมานี้นะครับนะมีโอกาสได้รวมกิจกรรมมาแห่ผ้าพระบฏถือว่าเป็นบุญที่เต้าตั้มนะครับนะเพราะฉะนั้นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่เจ้าอำเภอวัดไทรได้รับเกียรติมาเป็นเจ้าภาพนะครับนี่ท่านโชคดีรู้สึกว่าเป็นวัวเรียวแรงคนหนึ่งได้ตัวแทนกองชาววัวไทรที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับนี่ถือว่าบุคคลสำคัญนะครับผมเองก็ได้รับเชิญมาจากทางไล่ไหวมาใต้ตั้มที่นี้การเรียนไปยังพี่น้องชาวอำเภอวัดไทรที่อยู่ในกลุ่มเฟสกลุ่มไลน์ทุกกลุ่มเฟสทุกกลุ่มไลน์ผ่านมายังวิเชียรบ้านทุ่งนะครับนะวิเชียรบ้านทุ่งนะครับนะมุ่งหน้ามาที่กรุงเทพมหานครเพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวอำเภอวัดไทรที่อยู่กรุงเทพและทุกๆท่านได้ทราบตัวกันว่าปีปีหน้าแล้วครับนะปีหน้าครับวางแผนข้ามปีไปเลยปีหน้าเราจะรวมเป็นเจ้าภาพได้รับเกียรติได้รับบุญที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็น
ปีหน้าปีหน้าครับปีหน้า
เป็นตัวแทนของอำเภอหัวไทรซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชมีทั้งหมดยี่สิบสามอำเภอแต่ปีหน้าอำเภอหัวไทรเป็นเจ้าภาพในการแห่ผ้าพระบฏนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับท่านนายกอบตควนจาริกวันนี้มาทำอะไรที่ที่วัดควนจาริกครับ
ครับสวัสดีครับผมนายกควรจะลิกนายทุชีพจันแก้ววันนี้ก็ได้มาประชุมกับพี่น้องชาวตำบลควนจะลิกผู้นำชุมชน
ครับ ครับ
ครับกาวันนี้ครับที่มารวมก็มี นายกเทศบาลหัวไทรและพี่น้องหลายๆสาขาวันนี้มารวมก็มา เตรียมการที่ว่า
เริ่มการเตรียมผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับฐานด็อกเตอร์นะครับคนหัวไทรเราเป็นด็อกเตอร์ก็มีนะครับผมเพิ่งเห็นนะครับเพราะน้อยคนมากที่เรียนสมองอัจฉริยะเรียนจบด็อกเตอร์นะครับเดี๋ยวรู้สึกวันนี้ฐานเป็นหัวเรียวหัวแรงในการขับเคลื่อนกิจกรรมเป็นเจ้าภาพแห่ผ้าพระบฏนะครับเพราะฉะนั้นเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่เราได้รวมทำบุญมหาบุญมหากุศลเดี๋ยวผมขอแนวความคิดสั้นๆแหลกเดียวก็ประชุมกันแล้วแหละแต่ไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านโดยตรงนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับท่านด็อกเตอร์นะครับให้ท่านรายงานตัว
ใช้
ไปสร้างส่งแก้วนะครับ
เองนะครับ ไพศาลส่องแก้ว
ครับส่งแก้วบ้านเดิมก็อยู่ควนฉลิก
โอ้ โอ้ยันลังการหลวงมอโดยแท้
ครับบ้านควนฉลิกที่นี่เป้าไม้ของผมตรงนี้นะครับที่ผมดึงผ้าประบดมาสมโภชที่วัดควนฉลิกเนี่ย
ครับ ครับผม อืม ครับ
เพื่อ
ครับ
พัฒนาวัด
ครับผม
พัฒนาพื้นที่
ครับ
พัฒนาคน
ครับ
พัฒนาจิตใจคนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ
โอ้สุดยอด ครับผม
นี่คือเป้าหมายหลัก
ครับ
ครับ และก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคือผมนี่เป็นตัวแทนของอำเภอหัวไทร
อำเภอหัวไทรครับ
กับของจังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้สุดยอดครับ
ครับครับ
ตั้งแต่เดี๋ยวเขาจะรบกองที่ประชุมพอได้เงาเงาได้ตุ๊กตาแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อครับอันนี้ตะวันนี้ได้พอสมควรเพราะว่า
อืม
เราแค่ประชุมเบื้องต้นครั้งแรกกับเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นครั้งแรกนี่ครับได้ข้อสรุปว่าปัญหาก็ต้องจัดที่วัดควนฉลิกแต่เราต้องมาปรับปรุงอ่า
เบื้องต้นก่อน ครับผม ครับ อ๋อครับปักหลักที่นี่แน่นอน
ต้องมาปรับปรุงต้องมาแก้ไขอะไรอีกหลายเรื่องต้องครับ
ครับ คอยว่ากันไป
มาคุยกับนายก
ครับ
ในพื้นที่
ครับ
ในตำบลแหลม
ครับ
ในอำเภอหัวไทรอีกหลายๆฐานที่ยังให้การร่วมมือสนับสนุน
ครับผม ครับ
มากผมยินดี
ครับ อืม
และก็ชื่นชม
ครับ
ชื่นใจ
เพราะการที่จะทำมาเช่นนี้เป็นบันไดไปสู่ปรินิพพานนิพพานังปรมังทุกครั้งมันไม่หายตรงนุ่นเริ่มกันหลายๆคนนะครับแต่ดรสรุปครับสรุป
ครับครับครับ สรุปว่าปันปรือก็แล้วแต่เนี่ย เอ่อเราต้องจัดงานแห่ผ้าประบดขึ้นถาดเนี่ยคือ
ครับ
เขาเรียกว่าสมโภชนะสมโภชผ้าประบดเนี่ย
ส้มโพธ ครับ
จัดที่วัดควนฉลิกแน่นอนครับ
ครับผม
แต่ว่าสิ่งไหนที่มันยังขาดตกบกพร่องอยู่เนี่ย ผมกระตอง ก็ความร่วมมือจากผู้นำในท้องถิ่น
ครับ
ในทุกๆที่
ครับผม
โดยเฉพาะ โกติมนายกติมนายกเรวัตอำเภอห้วยไส้ครับเป็นคนที่น่ารักมากให้การสนับสนุน
ครับ ครับเจ้านายผมครับ ครับ
และก็นายกเชษนายกเชษและก็ผู้นำอีกหลายๆคน
ครับ ครับผม
กำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ให้ความร่วมมือมากเพียงแต่ว่าเราจัดการมันผือที่ให้มันสมบูรณ์แบบครับขอบคุณมาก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 ครับ
ครับ ครับ โอเคสวัสดีครับขอบคุณมากครับท่านท่านนายกอบตควนจาริกนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรที่วัด
ครับผม
ควนจริก
นายกควรจาริกนายชูชีพจันแก้ววันนี้ก็ได้มาประชุม
ครับ วางแผนในการจัดงานให้พระประบดใช่ไหมครับ
ว่า ครับครับใช่ครับครับ
ครับ ซึ่งวันนี้ได้ก็จะรู้อะไรบันผือบ้างไหมครับ
เขาสรุปวันนี้สรุปว่าแต่คณะกรรมการพี่น้องที่หลายๆคนที่ว่าท่านประธานเขาตกลงว่าได้จัด
ครับ
ให้พระพระบฏกับได้สมโภชผ้าที่วัดควนชาลิก
อืม ครับ
ครับ
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของอำเภอหัวไทรนะครับปีนี้ของจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอหัวไทรเรา
ครับครับ ครับครับ ครับ
คงจะได้บุญเท้าตั้มแน่นอนเดี๋ยวนี้
ครับครับ
นะครับนะการมีอะไรที่จะฝาก สมาชิกพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรบ้างไหมครับว่าได้มารวมบุญกันปีนี้ที่วัด ควนจริกแห่งนี้นะครับเชิญนะครับ
ครับเขาข้อควักพี่น้องเจ้า อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชกาข้อควักมารวมบุญรวมกุศลเรื่องเป็นงานบุญกุศลมาร้านให้กับพี่น้องที่ได้มาทำบุญรวมกับพระพระบฏในครั้งนี้ด้วยกับทุกคนครับ
ครับ กับกล่าววันไหนครับวันมาฆบูชา
วันมาฆบูชาครับวันมาฆ
วันเป็นเดือนสามเดือนสี่ประมาณนี้นะครับ
เดือนครับครับครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านนายกเคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดควนจริกนะครับซึ่งได้มีการประชุมกันหลายภาคส่วนนะครับผู้นำท้องถิ่นผู้นำองค์กรต่างๆนะครับได้มาประชุมเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมในการเป็นเจ้าภาพแห่ผ้าพระบฏนะครับซึ่งได้วางแผนการดำเนินงานล่วงหน้ามานะครับปีหน้าเราจะได้เป็นเจ้าภาพในการแห่ผ้าพระบฏซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่และเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นตัวแทนที่เราได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับคำว่าผ้าพระบฏก็หมายถึงผ้าที่วาดด้วย
ครับ
ประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับนั่นคือความหมายคร่าวๆนะครับตั้งแต่สมัยพระศรีธรรมาโศกราชเมื่อพันกว่าปีล่วงมาแล้วเพราะฉะนั้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชมี ยี่สิบสาม อำเภอก็สัญจรกันเป็นเจ้าภาพไปเรื่อยๆบังเอิญและบังเอิญนะครับปีนี้ท่านดอกเตอรนะครับไพศาล ได้ รับมอบหมายมาเป็นตัวแทนเจ้าภาพแล้วก็มาจัดใช้สถานที่วัดควนชลิกแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปนะครับวิเชียรบ้านทุ่งนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ